เรื่องผีและวิญญาณ เรื่องสยองแบบเขย่าวขวัญ กับเหตุการณ์จริงๆกับบุคคลจริงๆ เรื่องจริงกับสิ่งลี้ลับ ผมได้นำเรื่องหลอนๆ มาเล่าให้คุณผู้ฟัง ได้เข้าสู่มิติหลอนๆแบบสยอง เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เสียงร้องปริศนา จากกระทู้พันทิป เมื่อคืนเวลาโดยประมาณตีสี่ ผมซึ่งนอนหลับสนิท หรืออาจเรียกว่าหลับลึกเลยก็ว่าได้ ในขณะที่หลับก็ฝัน แต่จำรายละเอียดความฝันไม่ได้เลย แต่แล้วผมก็หลุดออกจากภวังค์นั้น เมื่อมีเสียงเสียงหนึ่ง ดังเข้ามาในโสตประสาทของผม มันดังมากจนผมตื่นนอน เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงผู้หญิงกรีดร้องด้วยความทรมาน เสียงนั้นไล่ระดับจากเบา และดังขึ้นเรื่อยๆ แต่ทว่าตอนท้ายๆ เสียงนั้นก็กลายเป็นเสียงกรีดเสียงนั้น เสียงกรีดร้องนี้ มันดังอยู่นานมาก และหลายครั้ง จนผมรู้สึกกลัว ใจเต้นแรงมาก และในสมองก็คิดไปต่างๆนานา แล้วเสียงกรีดร้องก็ค่อยๆเบาลง แล้วเปลี่ยนมาเป็นคำพูด ซึ่งผมจำได้ดี เสียงพูดที่ปนไปด้วยความเกรี้ยวกราด และทุกข์ทรมานในขณะเดียวกัน คำพูดที่ผมได้ยินคือ ไม่เอาแล้ว พูดประโยคนี้ซ้ำๆอยู่ สองถึงสาม ครั้ง เมื่อสิ้นเสียงนี้ ก็มีอีกเสียงดังแทรกขึ้นมา เป็นเสียงของผู้หญิงที่ค่อนข้างมีอายุ เสียงที่แทรกขึ้นมาที่ผมได้ยินนั้นเป็นเสียงสวดมนต์ ซึ่งผมได้ยินชัดเจน และจำได้ขึ้นใจ สัมมาสัมพุทโธ ตอนนั้นความคิดผมกระเจิดเจิงมาก คิดไปต่างๆนานาว่า มีใครโดนผีเข้า แล้วเขากำลังไล่ผีกันหรือเปล่า แต่ก็มาคิดว่าตอนนี้ตีสี่ ใครจะมาทำอะไรตอนนี้ แล้วผมก็ไม่ได้ยินเสียงสวดมนต์อีก แต่เสียงกรีดร้อง ยังไม่หายไป เพียงแต่ค่อยๆ เบาลง เบาลง แล้วก็เบาลงไปเรื่อยๆ จนเสียงที่ได้ยินนั้น ก็เงียบลงไปในที่สุด ในตอนนั้นผมตาสว่างเลย ความง่วงที่เคยมีมันหายไปหมด เวลาผ่านไปจนประมาณตีห้า แต่เสียงกรีดร้องนั้นมันยังติดหูอยู่ ผมลงมาเข้าห้องน้ำ และเจอพ่อ นั่งดูทีวีอยู่ ราวกับว่าพ่อไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ผมก็ไม่ได้ถาม ผมตัดสินใจขึ้นห้องมานอนต่อ พร้อมกับความสงสัยที่ติดค้างอยู่ในใจ จนสายๆผมตื่น และลงมาอาบน้ำ ก็เจอแม่ถูบ้านอยู่ จึงตัดสินใจถามแม่ไปว่า แม่ได้ยินเสียงอะไรปะ ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย เสียงดังมากเลยนะ เป็นเสียงผู้หญิงร้อง คงโดนผีหลอกละมั้ง แล้วแม่ผมก็เดินไปเล่าให้ป้าข้างบ้านฟัง แต่คำตอบที่ผมได้ยินจากป้าคนนั้นก็คือ ไม่ได้ยินเหมือนกัน แล้วป้ายังบอกอีกว่า อาจจะมีใครทะเลาะกันก็ได้ แต่เมื่อผมออกมาหาข้าวทาน ทุกอย่างดูปกติมาก ไม่มีใครพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเลย ทั้งๆที่เสียงนั้นดังมาก และนี่เป็นเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้น และจนถึงตอนนี้ผมก็ยังคงหลอน กับเสียงเสียงนั้นอยู่เลย ประสบการณ์สุดสยอง เมื่อคนเราได้ต้องมองตาต่อตา แต่ทว่าตาคู่ที่เราได้มองอยู่ณขณะนี้ ถ้ามันได้ใช่คนหลัก แล้วอะไรจะเกิดขึ้น ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ สบตากับผียายแก่ จากกระทู้พันทิป ช่วงนั้นเป็นช่วงฝนตก น้ำเต็มไร่นา พร้อมที่จะหว่านข้าวมาก ตอนนั้นเราอายุประมาณสิบขวบได้ ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เราก็จะมาช่วยพ่อกับแม่ดำนา ตอนนั้นจะไปเล่นที่ไหนก็ไม่ได้ เพราะพ่อกับแม่จองตัวไว้แล้ว คือที่นาผืนนี้ เป็นผืนของปู่เราค่ะ ระหว่างทางที่จะเข้าไปที่นาเรา ข้างทางจะเต็มไปด้วย ป่าและก็คลองน้ำเล็กๆ ข้างทางและก็ผืนนาของคนอื่นๆ ที่จะมีต้นไม้แซมตามผืนนาค่อนข้างเยอะ ก่อนจะถึงนาปู่เราข้างขวามือ จะเป็นป่าละเมาะไม่ใหญ่มาก แต่ฟีลเหมือนเดินป่าจริงๆ จำได้เลยว่ามีบ่อน้ำไม่ลึกเท่าไหร่ อยู่เกือบเกือบกลางป่า และลำน้ำไม่ใหญ่มากอยู่แถวท้ายป่า เรากับน้องและหลาน ชอบเดินตามหลังพ่อกับปู่ไปหาปลา และเล่นน้ำตอนดำนาเสร็จแถวนั้นด้วย คืนที่เงียบสงัด บรรยากาศเย็นสบาย ปู่พาพวกเราสามคนนอนค้างที่กระท่อม มันเป็นกระท่อมสองชั้น ใต้ถุนโล่ง ชั้นสองปล่อยโล่ง ไม่มีอะไรบังเลย ลมพักมานี่เย็นสบายสุดๆ จุดนี้มันหันหน้าเข้าหาป่าละเมาะ ที่เราพาชมเมื่อตอนต้น และมันอยู่ห่างจากกระท่อมเรา ไม่ไกลมาก นิดเดียวเดินไม่ถึงยี่สิบเก้า กินข้าวอะไรเสร็จ ก็พากันเข้านอน ไอ้เราก็กลัวผีซะด้วยสิ ด้วยความเป็นพี่ ได้นอนขอบเพราะน้องๆแย่งกันนอนกลางหมด แล้วใดๆคือฝั่งที่เรานอนมัน ไม่มีอะไรกั้นจริงๆ ถ้ากลิ้งตกก็คือเจ็บน่าดู กลางมุ้งจัดที่นอนอะไรเสร็จก็พากันนอน เสียงจิ้งหรีดกับนกร้องตอนกลางคืน เหมือนมันกล่อมเราหลับ กลางดึกของคืนนั้น เราตื่นด้วยความกระหายน้ำ หิวน้ำมาก แต่ไม่กล้าลุกคนเดียว ใครมันจะกล้าลุกขึ้นมาคนเดียว มืดมากด้วย ความเป็นเด็กด้วย เลยบอกปู่ว่าหิวน้ำอยู่หลายครั้ง จนแกบอกว่า เอาไฟฉายไปตักกินเองเลย เราพยายามบอกปู่ ให้ลุกขึ้นมาเป็นเพื่อน แต่ว่าแกคงเหนื่อยจากที่ไถนาทั้งวันแล้ว หิวน้ำก็หิวเลยตัดสินใจ เอาว่านาทีนี้ขอกินน้ำก่อน เราเอาไฟฉายที่อยู่ข้างๆ เปิดให้สว่างๆ เพื่อที่จะไม่ให้มันน่ากลัวมากไปกว่านี้ ระหว่างที่เราเปิดมุ้งออก มือขวาเราถือไฟฉาย และก็เป็นมือที่เปิดกระติกน้ำด้วย แต่ทันใดนั้นเองก็ได้มีแสงไฟประหลาดประหลาด มันได้ลอยไปข้างล่าง ในช่วงขณะที่เรา ตักน้ำขึ้นมา แต่ทว่าสายตาเรานั้นได้ไปจะเอเอากับร่างหญิงแก่เสียงั้น หญิงชราผู้นั้นอายุก็น่าจะประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า น่าจะได้ แต่ถึงกระนั้นสายตาที่ต้องมองมานั้น มันได้ทำให้เราแทบหยุดหายใจไปชั่วขณะหนึ่ง หน้าขาวซีดริมฝีปากแดงแก้มตอบ ขอบตาลึกโบดตาแดงก่ำ มันจ้องมองด้วยสายตาที่แข็งคร่าว ยืนนิ่งมองเราอยู่ด้านล่าง เราตกใจมาก พอได้สติกลับคืนมา เราก็ปาแก้วน้ำทิ้งที่กำลังจะกินอยู่ณขณะนั้น บอกตรงๆกลัวมาก เพราะไม่เคยเจอหญิงชราผู้นี้มาก่อน หรือรู้จักมาก่อนเลยแม้แต่น้อย จู่ๆมายืนในที่มืดๆแบบนั้น จะให้คิดว่าเป็นคน ก็คงไม่ได้ วิ่งกระโจนขึ้นบนที่นอน แล้วคลุมโปรง จำได้ว่าณเพลานั้น เราได้ยินเสียงของมันพูดออกมาว่า หิวน้ำ ขอน้ำ หิวน้ำอะไรอยู่ประมาณนี้แหละ เสียงนั้นดังอยู่นานมาก เรานอนฟังไปจนกระทั่ง เราหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น เราก็ไม่กล้าที่จะไปนอน ที่ตรงนั้นในช่วงเวลากลางคืนอีกเลย ฝากทุกท่าน กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามในตอนต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับเรา ในรายการ เรื่องลึกลับนิยายสตูดิโอ เพื่อให้เราได้มีกำลังใจ ที่จะจัดหาเรื่องแบบนี้มานำเสนอ ให้กับผู้ฟังกันอีกต่อไป ขอบคุณครับ